ดูดวงรายวันประจำวันที่ สิบสอง เดือนเมษายน สองห้าหกหก ดูดวงวันเกิดทั้ง แปด วัน ท่านที่เกิดวันอาทิตย์ วันนี้คุณจะวางแผนชีวิตว่าจะทำการงานสิ่งใดต่อไปดี หรือจะจัดการปัญหาต่างๆอย่างไร คุณจะคิดวางแผนเป็นขั้นเป็นตอน หรือบางท่านก็มีความคิดว่าจะไปหาความรู้อะไรใหม่ๆเพิ่มเติมดี ด้านสุขภาพคุณต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องปากฟันของคุณ บางท่านอาจจะร้อนใน หรือบางท่านอาจจะสายตาไม่ค่อยดี หรือบางท่านอาจจะปวดหัวปวดตาได้ค่ะ ด้านการเงินคุณยังมีใช้จ่ายหมุนเวียนดี ด้านความรักสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วคุณจะรักกันเหมือนเพื่อน หรือพึ่งพาอาศัยกันได้ สำหรับคนโสดก็มีโอกาสได้พบเจอคนที่ถูกใจ หรือมีเพื่อนหรือพี่น้องแนะนำให้รู้จัก หรือบางท่านก็เฝ้ารอคอยหรือคิดถึงใครบางคนอยู่ ท่านที่เกิดวันจันทร์ บางท่านก็มีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องการเดินทางไปพบปะสังสรรค์หรือพบเพื่อน หรือบางท่านที่ทำงานอยู่ต้องมีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องการเดินทางไปพบปะกับลูกค้า หรือต้องเดินทางหลายที่ หรือบางท่านก็มีเรื่องที่คิดและเป็นห่วงเกี่ยวกับเรื่องลูกหรือบริวาร อาจจะมีเรื่องเจ็บอกเจ็บใจบางสิ่งบางอย่าง หรือขัดใจกันอย่างแรงได้ ด้านสุขภาพก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการพักผ่อนน้อย ปวดหัวเวียนหัว หรือบางท่านก็มีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องการเจ็บหัวใจ ด้านความรักก็ยังถือว่าไปกันได้ดีสำหรับคนที่เป็นโสดก็จะเป็นช่วงเวลาที่คิดมากเหงาหงอยส้อยเศร้า หรือคิดฟุ้งซ่านมากจนเกินไป ท่านที่เกิดวันอังคาร วันนี้คุณจะมีงานเยอะงานยุ่งหรือต้องจัดการเกี่ยวกับเรื่องส่วนตัว หรือเป็นงานเก่าที่ค้างคาคุณต้องเคลียร์ให้เสร็จ ทางด้านสุขภาพต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องการปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัว หรือบางท่านก็ปวดฟัน ด้านความรัก ท่านที่มีครอบครัวแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ยังตามอกตามใจซึ่งกันและกันดีอยู่ สำหรับคนโสดก็โสดไปก่อนค่ะ ดูดวงท่านที่เกิดวันพุธ วันนี้คุณคิดแผนการงานอะไรอาจจะล้มเลิกได้ อาจจะขี้หลงขี้ลืม ท่านใดที่ทำการค้าวันนี้ค้าขายดีแต่ว่าระวังทอนเงินผิด ด้านความรักเป็นช่วงเวลาที่ดีต่อกัน สำหรับคนโสดก็ได้พบเจอคนที่ถูกใจและมีโอกาสทำความรู้จักกันมากขึ้น ด้านการเงินตอนนี้คุณยังมีเงินเยอะ และมีเกณฑ์ใช้จ่ายหมดไปเกี่ยวกับเรื่องญาติผู้ใหญ่หรือเกี่ยวกับเรื่องรถ ด้านสุขภาพต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องท้องไส้หรือภูมิแพ้หรือท่านใดที่ดื่มต้องระวังด้วยนะคะ ดูดวงท่านที่เกิดวันพฤหัส วันนี้คุณมีโอกาสที่จะไปงานเลี้ยงงานมงคลหรืองานที่มีเกียรติ หรือบางท่านก็นั่งเคลียร์งานเก่าๆที่ค้างคาให้สำเร็จ และมีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องการเดินทางไปหลายที่ การเงินของคุณยังมีใช้หมุนเวียนดี แต่รายจ่ายเพียบเลยนะคะ ด้านความรักท่านที่มีครอบครัวแล้วก็ระมัดระวังความขัดแย้งขัดอกขัดใจกันบ้าง สำหรับคนโสดก็ให้โสดไปก่อนค่ะ ดูดวงท่านที่เกิดวันศุกร์ คุณมีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องการเดินทางไกล หรือบางท่านวันนี้ทำงานต้องเคลียร์ให้เสร็จ หรือต้องทุ่มเทกับงาน หรือทุ่มเทกับบางสิ่งบางอย่าง ด้านการเงินคุณมีรายจ่ายเพียบเลยนะคะ และบางท่านมีเกณฑ์หมดไปเกี่ยวกับเรื่องการทำบุญการทำการกุศล ด้านความรักสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้ว คู่ของคุณอาจจะต้องเดินทางไกล หรือตัวคุณต้องเดินทางไกลอาจจะห่างกันหน่อย แต่ถ้าหากได้อยู่ด้วยกันก็ต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องความขัดแย้งอะไรบางอย่าง สำหรับท่านใดที่โสดก็ขอให้โสดไปก่อนค่ะ ท่านที่เกิดวันเสาร์ วันนี้คุณมีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องการสะสางงานเก่าหรืองานยุ่งมาก หรือบางท่านต้องระวังเรื่องสุขภาพนะคะ เรื่องตะคริวแขนขาเส้น ท่านใดที่เคลียร์งานก็จะสำเร็จดี ด้านความรักท่านใดที่มีครอบครัวแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ยังคุยกันได้ ด้านสุขภาพต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องแขนขาตะคริวเส้นต่างๆ รวมถึงการพักผ่อนอาจจะนอนน้อย หรือนอนไม่ค่อยหลับ หากท่านใดที่ต้องใช้รถใช้ถนนต้องระมัดระวังหน่อยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องช่วงล่าง ดูดวงท่านที่เกิดวันพุธกลางคืน วันนี้คุณอาจจะมีเรื่องที่ขัดอกขัดใจคุณบ้าง หรือทุกอย่างมันยังไม่เป็นไปตามแผน คุณต้องระมัดระวังคำพูดด้วยนะคะ ด้านความรักหากท่านใดที่มีคู่แล้วก็ยังพูดจากันได้ดี สำหรับท่านที่เป็นโสดก็มีโอกาสทำความรู้จักกันมากขึ้น